สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาอยู่ในสวนนะครับ มาพบกับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวมา วันนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ ที่ไร่นะครับ ไปที่ไร่ครับ มีแต่ไร่ข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวโบ๊ทนู่นจะเป็นข้าวนะครับ พูดไม่ค่อยเป็นนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมา หาไปหา แตนกันนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปหากันนะครับ ว้าวตอนนี้เราก็มาถึง แล้วนะครับ หาแตนตั้งนานนะครับยังหาไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้จะไม่รู้จะเจอไหมครับ เพื่อนๆลองลุ้นลุ้นหน่อยครับ ไม่รู้จะเจอไหม แต่ขึ้นมาตั้งไกลแล้วนะครับยังไม่เจอแตนสักลูกเลยครับเพื่อนๆ ไม่รู้วันนี้จะได้กินไหมนะครับ สงสัยยังไม่ได้กินนั่นแหละ เพราะว่าหาตั้งนานยังหาไม่เจอนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้มีหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะครับผมว่านะ สู้ถ้าจะเกตตายไปละ เดี๋ยวรอหาเรื่อยๆก่อน ถ้าเจอ อาจได้กินนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่เจอ อดกินเลยครับ ไม่รู้จะเจอไหมนะ เจอสักลูกก็ยังดีนะครับเพื่อนๆ หาตั้งนานยังไม่เจอเลยนะครับ ว้าว เข้าในไร่ก็งามเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ มันจะ มีเป็นบางที่นะครับ จะออกดอกแล้วครับเข้า อีกสักเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะได้เกี่ยวแล้วครับ ได้เกี่ยวเข้าเข้า เข้าไร่กันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมยังตอนนี้ยังพูดไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น เท่าไหร่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเยอะๆนะครับ เดี๋ยว เรามาพบกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายจุ๊บๆรับผลกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย